สวัสดีนักเรียน ชั้นป .3 โรงเรียนอนุบาลเลยทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับครูบอลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของ การส่งบอล2มือระดับอกนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วนะครับครูได้ส่งวิดีโอเกี่ยวกับ การสร้างความคุ้นเคย กับลูกแชร์บอลนะครับให้นักเรียนไปฝึกกันนะครับ ส่วนเนื้อหาในคาบนี้นะครับ จะเป็นการส่งบอล2มือระดับอกนะครับ สำหรับทักษะการ รับส่ง แชร์บอลนะครับก็เป็นทักษะที่สำคัญนะครับ แล้วก็การรับส่งเนี่ยจะมีอยู่หลายแบบนะครับ แต่ในวันนี้จะสอนในเรื่องของการรับส่งบอลลูก2มือระดับอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนไปรับชมกันได้เลยครับ วันนี้นะครับจะเป็นการสอน การส่งบอล2มือระดับอกนะครับของกีฬาแชร์บอลนะครับ หลักของการส่งบอล2มือระดับอกนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ระดับอกนะครับการส่งจะต้องอยู่ในระดับอกนะครับ ส่วนการยืนนะครับจะเป็นการยืนเท้านำเท้าตามนะครับ แบบนี้นะครับเท้านำเท้าตามส่วนนิ้ว จับบอลนะครับ นิ้วแยกห่างกันเล็กน้อยนะครับไม่หยิกนะครับไม่งั้น มันจะเกิดการซ้นนะครับของนิ้วนะครับ นิ้วแยกห่างกันเล็กน้อยมือก็ห่างกันเล็กน้อยนะครับถ้าห่างมากบอลจะหลุดจากการครอบครองนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ยืนเท้านำเท้าตาม ในการส่งบอล ออกไประดับอก ก้าวเท้าเท้าตามนะครับต้องก้าวมาด้วยนะครับเพื่อส่งแรงนะครับต่อไปรับบอล รับบอลนะครับรับบอล เท้าที่เป็นเท้านำนะครับต้องก้าวกลับมาเพื่อผ่อนแรงนะครับดูส่งใหม่อีกครั้ง รับ ส่ง ต่อไปจะมาดูตัวอย่างนะครับการส่งนะครับเดี๋ยวครูจะส่งให้ดูนะครับ นี่ก็คือทักษะนะครับ การรับส่งบอลสองมือระดับอกนะครับ ครูก็อยากจะฝากนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับไปฝึกนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถ มาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ครูก็อยากจะให้นักเรียนฝึกฝนนะครับ ทักษะนี้ที่บ้านของตัวเองนะครับ ถ้าไม่มี ลูกแชร์บอลหรือว่าพวกลูก ฟุตบอลลูกวอลเลย์บอลอะไร ก็ให้นักเรียนใช้กระดาษนะครับ กระดาษเหลือใช้นะครับ มาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับ แล้วก็ใช้เทปใส หรือว่าพวกแล็กซีนนะครับ ติดให้มันเป็นกลมๆนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ฝึกได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากให้นักเรียนไปฝึกฝนกันด้วยครับ ขอบคุณครับ